นี่นะครับ เราจะมาตกปลาหนึ่งตัวให้คนดูดูกัน
หนูดูช่องตัวเองอยู่
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย อย่างนี้ก็ไม่ได้ ต้องเอาสมบูรณ์แบบนะ มาสมบูรณ์แบบ
เดี๋ยวขอออกเกมไปดูช่อง
เออ I was of your formating
มา มาตีแม่ง
No one อ้า กูแตก โอ้อะไรวะ นี่
เกมมาแล้วมาเข้าเกมดูกัน
โอ้ยเหี้ยหน้าหี
กูไม่ได้เล่นเลย
เออ มา ตกปลา
ผมกำลังเล่นเกม
ตกปลา เอ้ย เอา ครั้งนี้ห้ามพลาด
พี่เทพหนูเล่นเกมแบบไม่ได้ใช้มือ
ไม่เชื่อ น้องดูคลิปตัวเอง น้องไม่ได้เล่น เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย
ถูกต้อง
เกือบหลับแต่กลับมาได้ ติงนิ่งติงนิ่งไอ้เขามัน วิ่งติงนิ่งไอ้เขามาคุมเมืองอ้ออ้อไอ้ ลืมใจ ดูเธอแม่งเอ้ย จะได้ชาติไหนวะ ในสตรีมใหม่เหมือนกันโอ้ย กูตกไม่ได้อีกแล้ว ไอเวนเอ้ยนี่โนซิชิโนเนอานีโนอิฟนายโนบาโฮฮาซิวดาเดไลนาซีโอซีอีกแล้วฮานีนาซีชมพูรัวๆก็ไม่ได้สักตัว ไอเด็กแปรเลย เอาอย่างอื่นได้ไหม ตัวตกไงงะ สีแดงกูไม่อยากได้ กูไม่อยากได้สีแดง เออ สีแดงไม่เอา อ่า
ใครจะเล่นแบบนี้บ้าง ใครจะเล่นแบบนี้บ้าง
สีแดงไม่เอา
โอ้
ไม่เอาสีแดง
เล่นแบบนี้ดีกว่าคนถ่ายคลิปเยอะ แบบหาหัวละมึงอ่ะ
แบบนี้เล่นง่าย พี่หาไอ้อะไรนะ วัฟเฟิล โอ้ไม่เอา ไม่เอาสีแดง แอนแอด อยากได้สีอื่น แล้วก็ปลาไม่ดิ้น อะไรวะเนี่ย ก็ต้องทำนานไหม เออหำนี่ เฮ้ย บอกว่ากูไม่เอาสีแดง เข้าใจไหม ไม่อยากให้มีร่องรอยกันคอยสาร
คอยเธอ เดี๋ยวมาถามจะหา
ยังรอยเท้าฉันหาย ให้สายให้สวยอีก
จะสา ย
โอ้ยไม่อยากได้สีแดงกู ถ้ามึงให้สีแดงมากูก็ไม่เอาอ่ะ ไหนครั้งนี้จะสีอะไร ดูดิ ขอสี เอ้ยเหลืองพอ
นี่นะ
ไม่เอาสีแดงเอ้ยเชี่ยเดี๋ยวอันนี้เอาอันนี้เอา
วิ่งไปแล้ว
ไอ้เวนนะ
จะจะจะเก็บ กล้วยกัน
โอ้ลืมดูมันเป็นฉลาม เอาละอันนี้แหละเอา
ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ
ยาก ไม่อยากให้มีร่องรอยกัน
ปี นี่นะคะทุกคนเราจะเข้ามากัน เข้าไม่ได้นะคะ
เข้ามาดูรูปู
รู้ไหม
งั้นต้องระวังงั้นต้องระวัง
นี่นะคะ เก็บกัน
งั้นต้องระวังตัวงั้นต้องการ ใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอสับพานด้วยการตัดไฟ จับได้ จับได้ก็ต้องรีบขจัดให้มันชะงักให้ชีสถาถ่าย